ลัคนาชาวราศีธนูในเดือนมิถุนายนนี้ ในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีธนูในช่วงนี้ คุณค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จหรือมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับเรื่องการงานมากพอสมควร คุณกำลังแสวงหางานใหม่ๆหรือกำลังพุ่งเป้าไปที่งานใหม่ๆที่คุณได้วางรากฐานเอาไว้ชาวราศีธนูช่วงนี้อาจจะมีงานค่อนข้างที่จะก่อร่างสร้างตัวทำให้คุณเกิดความมั่นคงกับชีวิตก็อาจเป็นไปได้ อาจจะมีงานเกี่ยวกับการเดินทางหรือว่าการที่มีงานจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศแม้กระทั่งคนที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็อาจจะให้โอกาสดีๆเกี่ยวเรื่องงานของคุณเข้ามาก็อาจเป็นไปได้ใครก็แล้วแต่ที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูช่วงนี้กำลังคิดที่จะลงหลักปักฐานในเรื่องของงานอะไรก็แล้วแต่ ก็มักจะประสบความสำเร็จและสามารถวางรากฐานถือว่าเป็นช่วงที่ดีที่คุณจะทุ่มเทให้กับในเรื่องของการงาน ซึ่งจะสร้างความมั่นคงให้กับคุณในระยะยาวเลยทีเดียวจะเกิดความมั่นคงในชีวิตและเกิดการวางรากฐานที่ดีกับตัวคุณเอง รวมถึงโปรเจกต์ใหม่ๆงานใหม่ๆก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้เพียงแต่คุณต้องใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองในการทุ่มเทที่จะทำให้งานที่คุณได้วางแผนหรือวางเป้าหมายเอาไว้ประสบความสำเร็จได้อย่างงดงามอีกทั้งยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนช่วงนี้ถือว่าการงานของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนมิถุนายนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมากเลยทีเดียวก็ขอให้คุณมีความมุมานะอดทนบากบั่นคุณก็จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับหน้าที่การงานในช่วงนี้ได้อย่างแน่นอน ทางด้านการเงินการเงินของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนมิถุนายนนี้ในช่วงนี้การเงินของชาวลัคนาราศีธนูก็ยังถือได้ว่ามีความอุดมสมบูรณ์ยังมีรายรับเข้ามาตามที่คุณพึงพอใจมากพอสมควร ช่วงนี้อาจจะมีการที่จะต้องดูแลรักษาสุขภาพบ้างอาจจะมีการเสียเงินไปกับการดูแลสุขภาพของคุณเองหรือคนในครอบครัวก็ขอให้คุณระมัดระวังเอาไว้โดยเฉพาะในเรื่องของความมุมานะในการขยันหมั่นเพียรในการทำงานของคุณในช่วงนี้อาจจะทำให้คุณเกิดความเครียดหรือความไม่สบายใจก็จะล้มป่วยได้ดังนั้นช่วงนี้ในเมื่อมีเงินทองที่ไหลเวียนเข้ามาพอสมควรแล้วก็ควรดูสุขภาพบ้างไม่อย่างนั้นคุณอาจจะเกิดรายจ่ายที่เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพหรืออาจจะต้องเสียไปกับในบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่ได้เป็นผู้กระทำก็อาจเป็นไปได้ ดังนั้นช่วงนี้หากคุณนิ่งๆอยู่เฉยๆค่อยๆบริหารการเงินของคุณไปคุณก็จะมีโอกาสที่จะสร้างความสำเร็จและสร้างความมั่นคงให้กับคุณเองได้อย่างไม่ยากเย็นในเรื่องของความรักความรักของชาวลัคนาราศีธนูในเดือนมิถุนายนนี้สำหรับคนที่ยังโสดคนที่ยังโสดช่วงนี้คุณอาจจะกำลังคุยกับใครอยู่ก็อาจเป็นไปได้แต่ต้องระมัดระวัง การฉาบฉวยหรือการชิงสุกก่อนห่ามควรพินิจพิจารณาหรือใช้เวลา ในการศึกษาหารือกันให้มากเสียหน่อย ก็อาจจะเป็นการดี ช่วงนี้คุณอาจจะค่อนข้างให้ความสำคัญกับตัวเอง ทำให้คุณดูมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมากพอสมควร แต่สำหรับบางคนอาจจะเริ่มรู้สึกว่าที่ผ่านมาเหนื่อยหน่ายกับคนรักที่ไม่ประสบความสำเร็จ ช่วงนี้อาจจะให้เวลากับตนเองในการพักผ่อนหย่อนใจ ในการที่ใช้เวลากับตัวเองให้มากขึ้น ทบทวนตัวเองให้มากขึ้น หรือปล่อยวางตัวเองให้ลืมอดีตให้ผ่านมา คุณก็จะมีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆ ที่ถูกอกถูกใจ และอาจจะเป็นคู่ครองของคุณในอนาคตที่ทำให้คุณสุขสมหวังได้ อย่างไม่ไกลเกินเอื้อม สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้ อาจจะกำลังคิดที่จะมีลูกหลานหรือสร้างครอบครัวแต่งงานก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะใส่ใจซึ่งกันและกันมากเป็นพิเศษ อาจจะดูแลซึ่งกันและกันก็ยังมีความโลเลและใจอ่อน อยู่ระหว่างคุณกับคู่ของคุณในการตัดสินใจในเรื่องบางเรื่อง ที่อาจจะมีผลกระทบกับความสัมพันธ์ของคุณ หรือมีการพัฒนาความสัมพันธ์ของคุณไปอยู่ในขั้นต่อๆไป ช่วงนี้หากคุณยังคิดไม่ออกหรือยังลังเล ก็ขอให้คุณลองพักดูบ้าง บางทีพักสักครู่สติของคุณก็จะมาเหตุผลของคุณก็จะเริ่มมีมากขึ้น ทำให้การประคับประคองหรือการวางแผนทางครอบครัว ก็จะประสบความสำเร็จที่ดีขึ้น จะทำให้คุณรู้สึกว่าบางทีการไม่รีบด่วนตัดสินใจ ก็อาจจะมีผลดีในบางครั้งก็ได้ หากด่วนตัดสินใจไปโดยใช้อารมณ์ และไม่ใช้เหตุผล ก็อาจจะเกิดข้อผิดพลาดขึ้นได้ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีธนูในเรื่องของความรักในเดือนมิถุนายนนี้